อ่ะมา เปิดเครื่องพี่นะเครื่องแบบนี้
เออได้ได้ได้ หนังตลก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 
ทำกับข้าวกิน อืม
เอาอันนี้เอาอันนี้ นี่เหรอ เอาอันนี้นี่ตั้งไว้ตั้งไว้ แป๊บนึงแป๊บนึงเริ่ม
เปิดสปริงเกอร์ไว้ตอนคืนก่อนฝน เอ้ย นี่ลงต้นไม้ใหม่อีกสามต้น
ผมนะแตงโม โอ้มีเผือกนะ
มะม่วงออกเยอะแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูขนุนอุ้ยแฉะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนาะ นี่ขนุนแตกแล้ว แตกหลายลูกด้วยแต่มันอยู่ข้างบน นะในต้นขนุนขนุน ที่เนื้อสีแดงๆนะฮะ มะม่วงก็ออกเยอะเลยหน้าสวนทั้งนั้นเลย ปีนี้น่าจะได้กินมะม่วงเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวกลับกรุงเทพจะเด็ดกลับกรุงเทพซะหน่อย เนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ชมพู่ก็ออก น่าจะเรียบร้อยติดแล้วล่ะชมพู่ ใช้เวลาลงก็ เกือบปี แต่เราเอามะม่วงล้อไอ้ชมพู่ล้อมมา มะม่วงติดเยอะอยู่นะครับ ช่วงนี้ร้อนนะ เดี๋ยวจะเปิดแอร์ละ แต่ก่อนเปิดแอร์ก็ ดื่มเบียร์ก่อน คืนนี้นอนที่นี่